馴染みはないよってないよ来ないよって歪んだ世界の全面直してって。
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมในช่องก่อนช่อง ที อาร์ Channel เช่นเคยครับผมเป็นการเจอกันระหว่าง เอ่อนุวัฒมะกับโนวาแกปเปอร์
ครับ
ซึ่งเป็นสายในของ วี ซี พี ศูนย์เจ็ด ทั้งหมดทั้งคู่เลยนะผม จะเป็นยังไงก็ติดตามชมได้เลยส่วนสปอนเซอร์ช่องเราคือร้านมิเตอร์กระชอของผม มีอะไรก็ทักไปที่เพจได้เลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวพวกเราจะทิ้งลิงก์ใต้ description นะผม
อือฮึ
โอเค
ใครเริ่มก่อน
ยังไงไปเอาเลย เอายังไงดี
เป่า
เอาไง เป่าละ
เอาไง
จบเลย
มา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ไหม
สลีป
เอาไอเนี่ยเอาเลือกไหนเริ่มก่อน เอาไหนเริ่มก่อน
เอาผู้หญิงเริ่มก่อนกันละ
อ่า
มีมา
กรรมการ
เริ่มเลย
อืม
เอาไง
ผมให้คุณเลือกก่อน
โอเค โนวาเริ่มคนที่สอง
อือฮึ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนครับ
หนึ่งสอง
มันตัดออกมาไม่ใส่
มา
มันไม่ได้
ใช่ป่ะ
ใส่ที่ใส่
โอเคเริ่ม
อือฮึ อือฮึ
จั่วไล่เป็นตัวนี้ครับจั่วหนึ่งจบเทิร์น
เริ่มจบครับ อืม
เราแค่เห็นแค่แบบ
เดี๋ยวกันจบการหนึ่งก่อน
คิวคิว
ขอบคุณครับ แปดพัน
เข้าเลย
เขาไม่เอฟเฟกต์อะไรวะเขาไม่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
จั่ว
มันก็ใส่
ไล่เป็นบังสือเกียว เข้าบ้านหนึ่งโซบานหนึ่ง บวกหกพันแล้วก็จั่วหนึ่ง
อือฮึ
อืม อืมคิดว่า
เอาฮะ ผมไม่เอา ไม่เอา
อืม
ไม่เอา
อืมอะไรดีวะ
เสิร์ชเสิร์ชก็ดีแล้ว
ตีเลย
อืม
สิบห้า
ครับรับเลยเช็ค
ไม่ไม่ใส่ใส่จะใส่เรื่องนะ
ไม่มี
ใส่สามหรือไม่ใส่สอง
รับหนึ่งแดม ตึงฟอนสแตนเริ่มจากการ
ผ่าน
หก
ไลฟ์คนนี้เทคล่างมุ่นลงสนามดูการห้าใบ
สอง
อ่าคอร์แฮน
ใช่ครับ
จำได้อยู่
ไม่เจอ
สิบสอง อันนี้บวกได้หรอ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดยี่สิบสามยี่สิบสามสิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดสี่สิบ
ตัดไหม
สิบสองบวกห้าพันนะ
เอาตีได้ทีละเก้าพัน
ไปเลย
เฮ้ย
เช็ค
อ๋อโอเค
ไปแล้วเฮีย
เอาเลย
ใส่ใบเดียวเลยเฮีย
บอกเลยกูไม่เวิร์กว่ะ
จั่ว
เออ
อืม
บอกกูว่ากูว่าสองใบนี้กูจะเอาไป
อาคาสกิฮันโซ โปรเทค
สองใบนี้
โปรเทควัน
เอ่อ อืมเป็นสองแบบ ไม่ถึงก็โดนเจ็ดเลย
ขอนี่
อือฮึ
เขาโซจัวจัวหนึ่งบวกหกพัน
อือฮึ
คือใส่นี้สอง แต่ไม่เข้าใจสอง
คอซากุระคุบุกิ สกิลทิ้งหนึ่ง บวกสามพันแล้วก็ถ้าแดม
ก็เหมือนกัน ลิฟหนึ่ง
หงายต่ำกว่าหนึ่งมาต่ำกว่าหนึ่งน้อยกว่า จวนหนึ่งเขาได้ชาร์จ
ใส่
ขอคูกิ
ปล่อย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 
ยี่หก เอ้ยไม่ใช่
ไปสาม
โอเค เออเข้าโซ เด้ง บวกพัน ไม่เห็นเด้งตี
เช็คเลย
แวะฮิว
อือฮึ
ออแวนละ
อือฮึ
เช็คออแวนสองขีด
ฟอนไม่มีอะไร
ผ่าน
สแต็กเลื่อนจุกกลาง
เข้าไป
ไล่มีเซียวทู จวนหนึ่ง
อันนี้ว่างแล้ว
คนนี้ คนนี้ คนนี้
ฟอน
พลังล่าง
ฟอนโอเค
อืม
อ๋อโอเค
สิบสองเทคล่างคอร์ดบัสหนึ่งถึงกลายเป็นมือหนึ่งใบ
โอเค
เป็นสามใบ
อืม แป๊บหนึ่งสามได้เหรอ สองคีย์ด้วย
อะไรไฟชีเชนได้
ไม่ป้องกัน
คนแรก
แล้ว
เช็ค normal เทคคนล่าง คอร์ดบัสหนึ่งดีทายมัน เช็คเพิ่มหนึ่งใบ
อืม
สอง ฮิวพลังฮิวได้ฮิว
คิวไหน
พลังบน สาม สี่ไม่มีอะไร
โอเค
สิบแปด สิบ สิบสี่
ฮิวฮิวไม่ได้พลังแวน ยี่สิบสอง
สิบสี่มีฝั่งนี้ตีได้ สิบสี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเท่า
อืมหาย ห้าพัน
ตีว่าวโคตรบาท แต่อันนี้เอ๊ะเหี้ยตีไม่ได้นี่หว่า
อืม
จำมันผ่าน เอ๊ะไม่เพื่ออะไรวะ เสียดาย
ได้จาเมียว
ได้เที่ยวเมา
เสียข่าวเสียข่าวโง่ๆไอ้สัส
โปรเทค โลสนาม ทิ้งมือให้เหลือสี่เขาได้โซมีเกียร์สาม
ของกูเหรอ
ใช่
อืม อืมไม่เหลือสี่
ยังได้ทำให้ผมต้องคิดว่า ทำให้คิดมานั่งเลยนะ
คิดแป๊บนะ
อืม
สี่ใบ
อืม
อืม
ขอสันเกสึ คาบาส ขออีวีดีขอโทเค็น
เอาละฮะ คู่นี้ครับ ตึงๆกันไปครับ
เดี๋ยวโทเค็นบวกห้าพันแล้วบูทได้
ด้วยความสามารถบูทด้วยครับ Decoy Token
ไอ้นี่เมื่อไม่มีรายการเกียร์ศูนย์บวกห้าพัน
ครับผม
โอเคแค่นี้แหละ
อือฮึ
ตีที่นี่ก่อน
ตีเฮียนี้ก่อนครับ พูดจาหยาบคายแล้ว
ไอตี ตีเนี่ย Healing Striker อะ
ครับผม ไอ้ตไตเกอร์ ติงเกอร์ ติงเกอร์นะครับ ตีครับผม ตีท้าย
ตีนี่
เท่าไหร่
สิบสี่
ขอหมื่น
หมื่น ยำไหมจ๊ะ ยำไหมจ๊ะ
ตีแวน
ตีเลย
กี่ขีด
ทีเดียว
เช็คเลย
ยี่สิบ
ขี้พลัง
ดอเอาแวน ก็สึเกล
อืมออกไม้ไปหนึ่ง
หนึ่งเด อยู่พลัง
อยู่ได้ด้วยอยู่ได้ปะ
อยู่ได้ อยู่ได้ผ่าน
Stand and Draw ครับผม เอาละฮะ God Hand อีกใบหนึ่งจะมีหรือเปล่าครับ
ให้จบกัน
มาแล้วครับ God Hand Imaginary Gift X ทู
การหนึ่งใบ
จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ ครับผมแล้วก็บึ้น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 
จัดไปสองฟิวชั่นสไตรเกอร์
มาแล้วครับตัวล่างโคตรโกงครับมีความสามารถบอกไว้ว่า
เช็คเจอฟอนต์มีบอก
เช็คเจอฟอนต์บวกหมื่น ไม่มีอะไรมาก ได้แค่รอบเดียวเนาะไม่ได้สองใบนะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
ตัวไหนตัวนี้เหรอ
อืม
ตัวนี้ชอบตัวมัน
ได้เรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆอ่ะ
เรื่อยๆใช่
อืม
เทเทมัน auto เอ้ย
ใช่
auto one for turn
มันไม่ได้วันออโต้เปอร์เซ็นต์เลย
เป็น auto แต่ one for turn เว้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็น one for turn
ออโต้
เนี่ยออโต้กลับเคลียร์ปุกแล้วไอ้สัส
นี่ละกัน
ได้ฟอนต์อีกสาม
สิบหก
เอาละครับสิบหก vanguard ครับผม
เจ็บ
เสียบจากแถวหลังครับบวกห้าพัน
ติดจากแถวหลังได้
สิบสองครับ skill เขาทิ้งหนึ่ง
รัฐบาลหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
พีจี
ใจเย็นครับ ทิ้งที่ จี ครับ
อืม
จะรีบไปไหน
เช็คไปที่หนึ่งแถวหน้าบวกสอง
ฟอนต์
สอง
หมื่น
สองหมื่น
หมื่น
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
เช็คฟอนต์
โอ้โห
โอ้โหไม่
เช็คไม่มีอะไรอ่าเทคคนนี้
ดีทายเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
รัฐบาลหนึ่ง
สองหมื่น
รีไทายมัน
ใดๆหนึ่ง
เช็ค
แต่เอ๋
ไม่มีอะไร
บอด ถ้ากระบวกไปทั้งหมดสี่ก็บวกสี่หมื่นสี่หมื่นกว่า
สี่หมื่น สี่หมื่นห้าอ่าเป็นห้าหมื่น
สี่หมื่นห้า
ห้าหมื่นเออ
ห้าหมื่น
แล้วก็น้องแล้วก็น้องบวกหมื่นด้วย
ห้าหมื่น
แล้วก็น้องบวกหมื่น
แล้วคนนี้บอกหมื่น
น้องบวกไปสองหมื่นไม่ใช่เหรอ ใช่
นี่เหรออันนี้เดี๋ยวค่อยอันนี้ค่อยไปรวมทีนึงไงอันนี้ก็บวกเขียนอะไรเรียกหมื่นมาว่าเออ
สองหมื่น อืมสองหมื่น
เออบวกสองหมื่นอ่ะแล้วก็นับ
เอาละฮะ
สองสี่หกเจ็ด
โคตร โคตรแม่แรงเลย
อีกใบว่าไง สองสี่หกเอ้ยสองสี่ห้า
ปล่อยอะไรเฮียแรงจัด
ห้าสิบสี่
อืม
หกสิบสี่
ห้าสิบ
โอเคโอเค
นี่ห้าสิบใช่ไหม
อันนี้ห้าสิบไม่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 อันนี้อันนี้
น้องหกสิบเจ็ดสิบเลย
ห้าเจ็ดสิบแปด
โอ้ย
โอ้โห
ปล่อยไปแล้ว
เจ็ดหนึ่งตีเจ็ดแปดไอ้เหี้ย
โอ้ โหพ่อคุณแรงจัด
คุณนึกว่าวาคิลิออน
ทิ้งให้เหลือหก
เหลือหกอยู่แล้ว
ไม่ทิ้งทิ้งทิ้งให้เหลือสี่ทิ้งให้เหลือสี่ไม่ผิด
เฮ้ย
ทิ้งให้เหลือสี่
ทีก็เหลือสี่แล้วล่าสุด
ลืมลืมดูโซ
สี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
ทิ้งให้เหลือสี่
พันแต่เมื่อกี้มันไม่ใช่นะ
อืมเปล่าเปล่า
หมายถึงเอกอะ
อากาซึกิฮันโซ
มาแล้วว่ะ
เออซีซันโซ
ที่มันมีที่มันที่มันมีตางดีป่ะตาแดงๆอะ
อากาซึกิฮัน
อันอันนั้นมาตันโซ
ใช่ป่ะ อ๋อ
อะไรของเขาวะเฮ้ย
คอคุโรกิริ
เคยดูหรือเปล่าเคยดูหรือเปล่า
สวัสดสอง
เอาไปแล้วครับ
เอาตัวมันสวัสดสองเอาตัวมันขึ้นมือ
ครับตัวมันขึ้นมือ
แล้วก็คออีวิลดีคอโทเค็นไม่เกินสองใบ
ตาเอ๋สวัสดี
อันนี้บวกหกพันไม่เห็นยก สกิล ดีทายสอง
เด้งขึ้นมือสามใบ
เอาผมมา
นี่เครื่องมือสามใบ
ทิ้งสาม
ทิ้งสามไป
แล้วก็ทิ้งสาม ฮันโซบวกอีกสองหมื่น
น็อตบอกเอ้ยน็อตบอกเครียดอะไรวะเนี่ย
เครียดแล้วหนึ่ง
เคลียร์ละเคลียร์ละไมเกรนแดกแล้วล่าสุด
ขอคุกิ
อันนี้เห็นไหมถ้าพูดถึงไอ้ตัวเกณฑ์หนึ่งเห็นไหมมันบอก
เห็นเห็น
เห็นเนาะ
เพราะ
ไม่ให้หมด
เทคคอน
เทคคอน
บวกพัน
เทคซูพีบา
เออ กูกอเลียนแล้ว
ว่าทำไมต้องแอคด้วยวะนอไม่ใจเลยว่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ทิ้งสามใบ
อืม
อืม
เล่นมุกเล่นมุกยังไม่สู้เลย
สกิล คอบาร์คอยอีวิลดีคอยโทเค็น
บวกห้าพัน
แล้วก็บวกห้าพัน
บูตได้ สงสารกรรมการนี้อ่ะ เหมือนแจกใบแดงนี้
แจกอยู่นั่น
อันนี้บวกห้าพันให้มีเกียร์ศูนย์ในสนามคือเรา
กรรมการนั่ง
เอาไปเลยคนเดียวเลยป่ะเอา
<laughs>
เอาเอาใบให้ไปให้มันดิ
สี่หก
เรียกเดียวเลยป่ะ
สี่หกโอ้
สภาพเหมือนเขาจะกาด
ไม่กัดครับ
ไม่กาด
กาโต
สี่หมื่นหก
โนกาโต
เปิด
อุ
อีแว้น
ย
อือฮึ
จุก
พลังให้ข้างนี้
อือฮึ
ทางนู้น อื
สันเกสึ
ม
สองแดง
สองแดม
หนึ่ง สองไม่มีอะไร
ขอบชีส
สวยอะ
ไหวไหมเนี่ย
สิบแปด
สองหมื่น
หมื่นห้าอืมมันมันมันอ่าให้หมื่นห้าหมื่นห้า
ฝั่งนู้นเท่าไหร่
สิบสี่บวกสิบเก้า
สามสาม
สามสาม
ขอสองห้า
พอปะเนี่ย
ถอยแล้ว มี
สามห้า
ผ่าน
เอาแล้วครับแอดมินนัตโต้
รอดมาได้แต่
จั่วโคตรสวยอะ ต้องวัดแล้วครับช็อตนี้ไม่มีจะสั่งเสียแล้ว
สิบสอง
รัฐบาลทิ้งหนึ่งเช็คสามไดครับ
รัฐบาลหนึ่ง
หนึ่ง
โปรเทคกือ เปิดเช็คใบที่หนึ่ง
ต้องฮิวต้องฮิวต้องฮิว
second check ใบที่สอง third check ใบที่สาม
แล้วต้องฮิว
โอ้โห บอร์ดสนิทติดใส่หน้าครับผม และสิบสามตีไหนครับ
สาม
ดีเถอะ แล้ว
ตีแวนครับขอห้าบาทครับ ให้เปล่าห้าบาท
เปิดดิ
intercept ครับผมจากแถวหลังครับดีทอยโทเค็นโคตรเกรียนครับผม
มาเลยมาเลยมาเลย
แตน
ครับแตนครับ แอนดู
ดอ
ประกาศด้วยนะครับ
ไฟนอลเทิร์น
เย้แค่
เยเท่
นะไอ้น้อยเช็คมาคิวสองใบเฮกร้องไห้ใส่
คอ คุโรกิริ
คอทับครับผม
สกิลโซวาสอง
ครับผมโซไม่พออ๋อพอโอเคโอเค
ขึ้นมือ
ขึ้นมือครับงอกโทเค็นสองใบ
เห็นเด็กมัน
เห็นดิ
หกพัน หกพัน
อ่า
skill ครับ
ทาย
ไป
ยกขึ้นมือทิ้งหนึ่งครับ
ยกขึ้นมือแล้วทิ้งหนึ่ง
อันหนึ่งนะ
โอเคโอเคให้น็อตโอเค
สองอืม ทิ้งหนึ่งเหรอ
ในสกิลเนี่ย
อาคาสกิฮันโซ
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์
สกิฮันโซ บวกสองหมื่น
เอ้ย
อุ่นแล้วล่าสุด
เข้าบ้านหนึ่ง
กูไปละ ไม่อยู่ด้วยละ
บวกห้าพัน
ไม่มีเล่นด้วยละงอน
แวนตีสี่หก
ปล่อยเลยครับ
โอ้โห บอดแล้วโอ้ยฮิวไม่ได้ครับพลังไหนครับ
ฮิว ข้างนี้
โอเค
ฮิว
เรียบร้อยครับผมก็เป็นทางด้านของดูบะทามะที่ชนะ God Hand ไปครับผม ก็ อาจจะผิดพลาดนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับผมเพิ่งมาดูหลังๆครับ ตอนนี้แอดมินนอตก็ทำหน้าแบบกูไม่ไหวแล้วกับมึงไอ้เหี้ยมึงจะเสร็จเหี้ยลักหนาครับผม
อืม
ลำลำช่ำลำช่ำ
ก็ท็อปปี้ไปหนึ่งดีครับอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็
อืม
คลิปนี้ก็ไม่มีแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพวกเรา ที อาร์ Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ คลิปถัดๆไปจะเป็นคลิปอะไรก็คุณผู้ชมก็
ตามได้เลย
รอติดตามด้วยนะครับผมครับคิดได้เพลินๆลืมคำพูดนะครับผม ครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย